พาดหัวข่าววันนี้ เงินเยียวยากลุ่มเปราะบางยังไม่เข้า 10 มิถุนายน เพิ่มสิทธิ์ 6 กลุ่ม ใครมีโอกาสได้บ้างเช็คเลยกราบสวัสดีครับ สวัสดีผมบ๊อบบี้ Channel วันนี้มีข่าวสาระดีๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องเช่นเคยครับ ก่อนจะรับฟังรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้ Channel ด้วยนะครับ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เผย 6 กลุ่ม คนมีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง พร้อมชี้แจงสาเหตุจ่ายเงินช่วยเหลือช้า ต้องรอครม.เคาะรอบ 2 เมื่อวันที่ 3 มิถุนายน 2563 NBT รายงานบทสัมภาษณ์ นางพัชรีอารยกุลรองปลัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เปิดเผยถึงมาตรการเยียวยากลุ่มเปราะบางจากสถานการณ์โรคระบาดโควิด -19 ว่าเรื่องของการเยียวยากลุ่มเปราะบางตอนนี้ยังไม่ชัดเจนต้องมีการพิจารณาในที่ประชุมครม.อีกครั้ง ซึ่งตอนแรกทางพม.เสนอให้ทั้งหมด 13 ล้านคน แต่ก็ยังไม่มีความชัดเจนว่าจะได้ทั้งหมด 13 ล้านคนหรือไม่เนื่องจากต้องพิจารณากลุ่มที่เคยได้รับเงินเยียวยาแล้วทั้งหมด จากเราไม่ทิ้งกันและเยียวยาเกษตรกร และผู้ที่มีสิทธิประกันสังคมว่าจะได้รับเงินช่วยเหลือส่วนนี้หรือไม่ ยืนยัน 10 มิถุนายังไม่โอนเงินให้กลุ่มเปราะบาง กระแสข่าวที่มีการคาดว่าจะมีการโอนเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางให้ในวันที่ 10 มิถุนายนนั้น จึงไม่เป็นความจริงเนื่องจากต้องรอการพิจารณาจากคณะรัฐมนตรีอีกครั้ง แต่ในส่วนของกลุ่มผู้พิการนั้นได้ดำเนินการจ่ายเงินช่วยเหลือไปแล้ว 1,000 บาท 1 ครั้ง ตั้งแต่วันที่ 29 พฤษภาคมที่ผ่านมา เป็นเงินทางกองทุนมอบให้เองไม่เกี่ยวกับเงินกู้ของทางรัฐบาล ส่วนในวันที่ 10 มิถุนายนก็จะมีการโอนเงินอุดหนุนแรกเกิดให้ตามกำหนด เผย 6 กลุ่มที่จะได้รับเงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง นางพัชรีกล่าวยอมรับว่าเงินช่วยเหลือส่วนนี้อาจมีผู้ตกหล่นอย่างเช่นคนเร่ร่อนที่ไม่มีเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักแต่ยืนยันว่าพม.ได้ช่วยเหลือในเรื่องของอาหารการและที่อยู่ทั้งหมดหากเข้ามาอยู่ในความดูแลของพม.ทั้งนี้นางพัชรีเผยกับสปริงนิวว่ากลุ่มคนที่จัดอยู่ในกลุ่มเปราะบางได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 และจะได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยากลุ่มเปราะบางได้แก่ ผู้สูงอายุที่อายุ 60 ปีขึ้นไป ผู้พิการทุกประเภทเด็กแรกเกิดไปจนถึง 6 ขวบ คนเร่ร่อนหรือคนวิกลจริต คนขอทานที่ตกเป็นเหยื่อการค้ามนุษย์ กลุ่มผู้ขายบริการทางเพศ ขอบคุณสำนักข่าวกระปุก .com ครับ